ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อแฟนคลับทุกท่านนี่มารับชมคลิปตัวนี้เป็นคลิปที่ อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่เด้อพี่น้อง นี่มาเบิ่งเพิ่นปลูกพริกพี่น้อง เป็นไดเป็นไดพ่อคมเป็นได
โอ้ยน้ำปลูกพริกวะเนี่ย
ปลูกพริกเนาะครับเนาะ
ดินมันบ่เสมอกันเลยคนของน้ำ
ดินบ่เสมอเนาะครับเนาะ แม่นปลูกมาได้จักมื้อแล้วครับปลูกมาได้จักมื้อแล้ว
สองสามมื้อนี่ละ
สองสามมื้อเนาะครับเนาะ
งาน
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทางบ้านแหน่ว่าผู้ใดสนใจอยากมาซื้อมาหยังก็บอกมา
เออ
ทางใด
ละเฮ็ด ไปคมเนี่ยละหน้าไปกับไปคมเนี่ยละ
หน้าพญาคมเนาะ
ไปแบบนั้นละ
ปลูกใช้เวลาอีกจักเดือนครับสิได้เก็บนี่
สองสามเดือนนี่แหละครับ
ประมาณสามเดือนเด้อครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาซื้อเพิ่นนำแหน่ ปลูกบักพริกขายเด้อพี่น้องเด้อ เป็นทำธุรกิจส่วนตัว เป็นงานเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง
เนาะ
งานนี้ก็บ่ใหญ่ นี่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างกำลังแปลงอยู่นี่ครับ เฮ็ดเป็นคูน้อยๆดอกครับพี่น้อง คูบ่ใหญ่ครับนี่ ถั่วเพิ่นก็มีเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเอาเด้อครับเด้อบักถั่ว ไปได้หาพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทางบ้าน หาคิด หาเขาคิดฮอดคิดถึง บอกว่าจั่งใดบอกให้มาทางใด มาทางไหนแหน่ มาทางไหนแหน่
โอ้ยประมาณนี้แหละครับประมาณ ลงสีเท่าแม่นั่งประสานนี่
นางประสานเนาะ
มานี่น้ำฟังมานี่ ก็เห็นแล้วดอกเดี๋ยวไม่เห็นเลย
อ่าเป็นเถียงใหญ่บ่เถียงนาใหญ่บ่
ครับ เถียงหน้ากัน นี่ละไปเลย นั่นแต่ยังนี่ละ
พอได้อยู่เนาะ
เออเดี๋ยวง้อเดี๋ยวยังไปตามนั้น
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตามธรรมชาติวิถีชีวิตของคนอีสานพี่น้อง
มามามา
นี่ครับเพิ่นกำลังเฮ็ดครับกำลังเฮ็ดสวนเป็นสวนพริกเด้อครับพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน
อ่า
นี่ครับกำลังขุด ขึ้น เฮ็ดร่องน้ำร่องหยังเด้อพี่น้องนี่ร่องน้ำร่องทางผ่าน ทางพริกผ่านพี่น้องเอ้ย
มันบ่ บ่ถึงกัน
น้ำมันบ่ถึงเนาะ
แม่นบ่ถึงนี่บ่บางนี้นอนซั่นแหละดินนอน
อืมมันเป็นโนนเป็นหยังเนาะ
เฮ้ยคน นี่ละ
เลยกลออกมาไว้ให้เป็นเป็น ทางผ่านน้ำ ทางน้ำผ่าน
ถึงแม่น
แล้วก็จั่งใดอีก หาแฟนคลับ เอฟ ซี ทางบ้านถาม เฮ็ดจั่งใดอีกเนาะ
เอาบ่มีหยังหรอกครับก็มีส่ำนี้ละ
มีส่ำนี้เนาะครับเนาะ
เออ ออกกำลังกายแก้หนาวยังมื้อเช้ามื้อแลงไปซั่นน่ะ
เนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็หน้าหนาวแล้วเนาะ
อ่ามันหนาวโพดก็เลยหาแนวเฮ็ดไป
อ่า ท้ายคลิปนี้
แก้หนาว
ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี แหน่
ก็ สนใจก็อยากเฮ็ดอยากหยังก็ เบี้ยบักพริกนี่หลายครับหลาย
หลายเนาะครับเนาะ
เออบ้านกลางหลาย
หลาย
ครับอยาก
ว่าจั่งใดจั่งใดอีกเนาะ
ทั้ง ผู้อยากปลูกอยากหยังก็ คนละบ้านกลางคนละ
นะครับเนาะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เออ
Subscribe กดใบประกรูดกดใบบักนาวนำเด้อครับเด้อ
แม่นแม่น
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
เออเป็นไหนแล้วมัน